ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ส่องธุรกิจพิ้งกี้ รายได้ไม่ธรรมดา ส่องสองธุรกิจพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช ดาราสาวชื่อดัง เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียว สร้างความตกใจให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆอย่างมาก หลังจากศาลอาญามีคำสั่ง ไม่อนุญาตให้ประกันตัวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช ดารานักแสดงชื่อดัง จำเลยที่สองคดีดังกล่าว แม้ว่าเจ้าตัวกับแม่ศิรินยา ไชยเดช จำเลยที่สาม ขอยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวไปเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกห้า ที่ผ่านมา แต่ศาลอาญาพิจารณาแล้วว่า คดีนี้มีอัตราโทษสูง มีผู้เสียหาย เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน และมีมูลค่าความเสียหายกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านแปดแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า หากอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวแล้ว จำเลยน่าจะหลบหนี สำหรับคดีนี้ถูกแบ่งเป็นสี่สำนวน โดยพิงกี้กับพวกรวม สิบเก้า คน อยู่ในสำนวนแรก ซึ่งปรากฏชื่อกิติเชษฐ์หรือสรายุทธไชยเดช พี่ชายของพิงกี้ ตกเป็นจำเลยที่หนึ่งด้วย ล่าสุดประยุทธ์เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เปิดเผยว่าเตรียมประสานไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อแจ้งข้อหาเพิ่มเติม ผู้ถูกกล่าวหาเพิ่มเติม ในจำนวนนี้ปรากฏชื่อ ดีเจแมน และใบเตยด้วย สำหรับพิงกี้ก่อนหน้านี้เคยออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง พร้อมกับระบุว่าตนเป็นหนึ่งในเหยื่อผู้เสียหายคดีดังกล่าว โดนหลอกเงินไปหลักสิบล้านบาท มาดูในมุมธุรกิจของเธอบ้าง ข้อมูลจากกรมธุรกิจการค้า เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า พบว่าพิงกี้ สาวิกา ไชยเดช เป็นกรรมการบริษัทอย่างน้อย สี่ แห่ง ยังเปิดดำเนินกิจการอยู่ สอง แห่ง ได้แก่ บริษัท แซฟวี่ เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกสี่ ทุนปัจจุบัน หนึ่ง ล้านบาท ตั้งอยู่ หกสิบสามทับสอง หมู่ สิบหก แขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร วัตถุประสงค์ ส่งงบการเงินปีล่าสุด ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ อาหารเสริม และเครื่องสำอาง ที่ใช้สำหรับความงามทุกชนิด ปรากฏชื่อ นางสาวสาวิกา ไชยเดช เป็นกรรมการรายเดียว นำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด สามสิบ เมษายน หกห้า มีนางสาวสาวิกา ไชยเดช ถือหุ้นใหญ่สุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นายสมานไชยเดช บิดา ถือ สิบเปอร์เซ็นต์ และนางสาวพัชชา เดชประวิตร ถือ สิบเปอร์เซ็นต์ นำส่งงบการเงินล่าสุดปี สองห้าหกสี่ มีสินทรัพย์รวม หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท หนี้สิน สามแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสาม บาท มีรายได้รวม หกล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด บาท มีรายจ่ายรวม ห้าล้านแปดแสนสองห มื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท เสียภาษีเงินได้ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบหก บาท กำไรสุทธิ สี่แสนห้าพันยี่สิบสี่ บาท บริษัท Just for Lady จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง ทุนปัจจุบัน หนึ่ง ล้านบาท ตั้งอยู่ที่ หกสิบสามทับสอง หมู่ สิบหก แขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร วัตถุประสงค์ที่ส่งงบการเงินปีล่าสุด จัดหานักแสดง ปรากฏชื่อนางสาวสาวิกา ไชยเดช เป็นกรรมการรายเดียว นำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด สามสิบ เมษายน หกห้า นางสาวสาวิกา ไชยเดช ถือหุ้นใหญ่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นายสมาน ไชยเดช บิดาถือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นางศิริญญา ไชยเดช มารดาถือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำส่งงบการเงินล่าสุด ปี สองห้าหกสี่ มีสินทรัพย์รวม สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม บาท หนี้สิน หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพันหกสิบสี่ บาท รายได้รวม สี่ล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท รายจ่ายรวม สามล้านสามหมื่นห้าพันหกร้อยสาม บาท ภาษีเงินได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าสิบหก บาท กำไรสุทธิ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ส่วนอีกสองแห่งแจ้งเสร็จชำระภาษีล้างไปแล้ว หนึ่ง บริษัท Just for Lady จำกัด แจ้งประกอบธุรกิจกิจกรรมบริษัทตัวแทน และสำนักงานคัดเลือกนักแสดง เสร็จชำระบัญชีเมื่อ สี่ มิถุนายน สองห้าห้าแปด สอง บริษัท เค พี พี Production จำกัด แจ้งประกอบธุรกิจจัดสร้างและจำหน่ายบทประพันธ์ละคร รวมถึงภาพยนตร์ จัดสร้างรายการเกมโชว์วาไรตี้ ออกงานอีเวนต์ ถูกนายทะเบียนขีดว่าล้าง สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง ทั้งหมด คือข้อมูลมุมธุรกิจของพิ้งกี้ สาวิกา ก่อนเผชิญวิบากกรรม เข้าพัวพันคดีแชร์ลูกโซ่รายใหญ่ Forex ทรี ดี มีผู้เสียหายเกือบหมื่นคน วงเงินเฉียด สองจุดห้า พันล้านบาท อย่างไรก็ดีขั้นตอนทางกฎหมายยังอยู่ระหว่างการพิจารณาในศาล คดียังไม่ถึงที่สุด ดังนั้นจำเลยและผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดในคดีนี้ จึงยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ